สูงต่ำผลัดกันเดา
เย้
ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก ประเทศไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่
โอ้โห ไทย5เฮ้ย
มึง happy มากเลยเหรอ
อันดับสูงไปค่ะ
สูงไปคือ
ไปเหรอ
สูงไปก็คือมันไม่ดีใช่ไหม
มันดีเกินไป
80
ต่ำไป
เฮ้ยทำไมประเมินจังงั้นน่ะ
scope คือ5กับ80เอาตรงกลางเลย
40 40
70
ตรงกลางของมึงยังไง
70
ต่ำไป
50
50 ต่ำไป
เอ้ยต่ำไปคือต้องทายให้มันลึก
สูงขึ้น
เลขน้อยกว่า50
57
โอ้ยไอ้เฉยอย่ามา
35
35
ถูกเลย
ไป
เพราะว่าเฮ้ย scope มันคือ35กับ49
35ถึง49 39เฮ้ย
โอเค
49
เอาจะเล่นคนตีนซะหน่อย
ข้อมูลนี้มาจาก SDG Move นะคะ
มีความสุขคำไหน คอมเมนต์นะครับ